Production อลังการมากครับ
อยากให้กิจกรรมแบบนี้เรื่อยๆ
พอรองเท้าเบาเดินสบายเนี่ยมันก็ทำให้เราเล่นกอล์ฟได้สบายขึ้น
เดิน 18 หลุมนี่ตีเสร็จนี่ตีต่อ 18 ยังไหวเลย
จริงๆแต่ถือว่าสบายมากจริงๆครับ
ก็บอกว่าสบายและเบามาก
อยากให้มีโอกาสได้ไปลองสวมใส่ก่อนที่ Adidas Shop สาขาต่างๆนะครับผม
กิจกรรมวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่เราตั้งใจทำมาสำหรับให้น้องๆทีมชาติค่ะได้มีโอกาสเจอกับโปรในระดับ LPGA เนาะอย่างวันนี้ก็จะมีโปรแพตตี้แล้วก็โปรเปียโนจริงรวมถึงทั้งโปรปายด้วยนะคะแล้วก็โปรซิมด้วยที่มาแลกเปลี่ยนให้องค์ความรู้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีนี้เป็นปีแรกดีใจมากๆค่ะที่น้องแพตตี้นะคะตกลงเข้าร่วมทีม Adidas ในปีนี้นะคะแล้วก็เราน่าจะได้ทำงานกับน้องแพตตี้เนี่ยหลายๆปีเลยเพราะว่าเป็น contract ที่ไม่ใช่แค่สัญญาปีเดียวนะคะน้องแพตตี้เองเนี่ยแต่งกายด้วย Adidas เนี่ยจะบอกว่าน้อง carry the brand ได้ดีมากๆเลยแล้วก็สร้างความเป็นบุคลิกของเป็นนักกีฬาเนี่ยขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งรองเท้า Adidas รุ่นนี้นะคะ RD0 4G คือจะเป็นรุ่นที่แบบเซอร์ไพรส์ตัวเองมากเพราะโดยปกติอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ใส่รองเท้ารุ่นทัวร์ด้วยความที่ว่ารุ่นทัวร์เนี่ยมันจะให้ความกระชับค่อนข้างเยอะแล้วเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าที่มันมีพื้นที่ในเท้าอะค่ะในรองเท้านิดนึงแต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่บอกว่าเซอร์ไพรส์เพราะเนื่องจากว่าเป็นรุ่นที่ให้ความรู้สึกแบบทัวร์ให้ความกระชับแบบทัวร์แต่ว่าไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันต่างจากรองเท้าที่เราชอบคือเป็นรองเท้า spikeless อื่นๆนะคะอย่างเมื่อกี้มีช็อตที่อยู่ใน rough แล้วก็ยืนยากด้วยเป็นลายที่ยืนยากอย่างเงี้ยมันหนึบจริงๆค่ะโดยเฉพาะแบบไอตัวที่มันเป็นเขี้ยวข้างๆค่ะตอนแรกเมื่อเช้านี้ได้ยินน้องแพตตี้พูดถึงเราก็ยังไม่ได้อะไรมากยังไม่ได้อินแต่ว่าพอเมื่อกี้อยู่ใน rough เองอยู่ในลายที่เอียงอ่ะเอ้ยมันรองเท้ามันค่อนข้างหนึบแล้วก็เกาะพื้นได้ดีมากจริงๆค่ะต้องบอกว่าเป็นรองเท้ารุ่นทัวร์ performance ที่ยกให้เป็นที่หนึ่งเลยค่ะประทับใจมากค่ะ
กิจกรรมวันนี้ถือว่า production อลังการมากครับ แล้วก็ได้มากระทบไหล่นะครับผมกับโปร LPGA เลยทั้งสองคน ทั้งน้องแพตตี้ แล้วก็น้องเปียโน แล้วก็ได้เจอกับน้องๆเยาวชนทีมชาติด้วย ก็ได้มาเห็นวิธีการเล่นของเขานะครับในการเตรียมตัวตั้งแต่การ tee off หลุมแรกนะครับ ซึ่งผมโชคดีมากๆที่ได้ออกก๊วนกับโปรเปียโน1หลุมนะฮะตื่นเต้นมากแต่ว่าได้ประสบการณ์ที่แบบมันไม่เหมือนกับที่เรามาออกรอบปกติเลยครับ
กิจกรรมช่วงเช้านะคะ ก็เรียกว่าได้เห็นโปรมาตีนะคะ แล้วก็น้องๆทีมชาติมาตีกันโชว์การแบบระเบิดทรายสนุกมากเลยค่ะ เห็น skill ของเด็กไทยแล้วก็รู้สึกภูมิใจในประเทศค่ะ
วันนี้เราได้มากระทบไหล่โปรแพตตี้ด้วยนะคะ ได้เห็นแบบปอบด้วยใช่ไหมคะ ได้เห็นโปรเก่งๆ มากมายค่ะวันนี้นะคะ Adidas แบบจัดกิจกรรมให้พวกเราได้สนุก
ก็คือดีใจมากเลยค่ะ เพราะปกติเราก็คือออกรอบมีโอกาสออกรอบกับโปรเก่งๆ เทพๆเนี่ยมีโอกาสไม่เยอะ วันนี้ก็คือก็ดีใจเหมือนกันได้ออกกวนโปรออฟนะคะ ก็
ผมเทพอะไร
ใช่เทพมาก คือ putt ลงแบบ putt หนึ่ง putt แทบทุกหลุมเลยค่ะ อยากให้กิจกรรมแบบนี้เรื่อยๆ
ของจริงของจริง
ค่ะ
Adidas จัดกิจกรรมแบบนี้ดีมาก ๆ เลย เพราะว่าได้เห็นโปรระดับ LPGA น้องแพตตี้มา ทีมชาติได้เรียนรู้โปรแพตตี้คิดอะไรบ้างทำอะไรบ้างรองเท้าใส่ดีมากครับ ดีทุกคน ใช่จริงๆเน้นเดิน
ใช่
เน้นเดิน เน้นตี ใส่แล้วตีตรงไงไม่รู้ อยู่ดีก็ตรง
ทุกปีอยู่แล้วนะคะ ต้นปีก็จะเป็นช่วงของ launch ผลิตภัณฑ์ใหม่นะ ในช่วงนี้ก็จะเป็น Adizero รองเท้านะคะ ซึ่งส่วนตัวก็ชอบมาก เพราะว่ารู้สึกใส่แล้วก็กระชับนะคะ เหมือนสวมใส่ถุงเท้าขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้วันแรกที่ใส่ก็บอกว่าสบายและเบามาก
ผมได้เดินแล้วนะครับหนึบมากครับจริงๆหนึบแบบเหยียบหญ้าเลยแล้วพอเราสวิงอะ บิดบิดบิดไม่ไป ติดติด <laughs> หนึบหนึบหนึบถือว่าหนึบมากจริง ๆ แล้วเราเดินเรารู้สึกว่ามันเกาะพื้นด้วย เกาะหญ้าคือเวลาเพราะสนามเนี้ยมันเป็นเนินเยอะใช่ไหมครับมันจะมีเนินเดินขึ้นเดินลงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเดินแล้วมั่นใจ
ก็สำหรับผมรองเท้าสำคัญมาก เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเดินนะครับ เราก็ตีกอล์ฟมาสักพักแล้ว เราเคยลองมาทุกยี่ห้อแล้ว ต้องบอกเลยว่า Adidas เนี่ยใส่แล้วแบบมั่นใจสุดและรู้สึก safe สุด เพราะว่ามันใส่สบาย performance ได้ใส่แล้วมันแบบว่าทุกทีพอพูดถึงรองเท้าที่มันใส่สบาย มันจะรู้สึกเป็นรองเท้าแบบดูคุณลุงเนี่ยเหรอแต่สำหรับ Adidas เนี่ยมันสไตล์มันได้มันวัยรุ่นแล้วมันเท่ด้วย
ผมคิดว่ามันเหมาะกับคนที่จะต้องเล่นกอล์ฟหลาย ๆ วัน เพราะว่าถ้าเกิดรองเท้าหนักเนี่ยเราต้องเดินเยอะ หมายความว่าเราต้องแบกน้ำหนักน้ำหนักตัวเองน้ำหนักรองเท้าแล้วมันจะเหนื่อยครับ พอรองเท้าเบาเดินสบายเนี่ยมันก็ทำให้เราเล่นกอล์ฟได้สบายขึ้น
Spikeless แบบ spike ด้วย ใช่ มันจิกจิก บางทีจะยกขายังเอ้ยติด
ที่สำคัญก็คือเดินแล้วก็เดินมาสักพักนึงแล้วเนาะ
สบายเท้า
ยังสบายเท้าอยู่ค่ะ
ใช่นั่งรถกอล์ฟล้อเล่นล้อเล่น
นี่เลย Adizero ใหม่ทั้งสนามที่ได้มาเล่น แล้วก็ใหม่ทั้งรองเท้าที่ได้มา run-in ในวันนี้ด้วย ตอนแรกก็รู้สึกกังวลเหมือนกันว่ารองเท้าที่เราคุ้นเคยที่เราใส่สบายอยู่แล้วใน Adidas 360น่ะเวลาเปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้แล้วมันจะเป็นยังไงมันจะพอดีไหมมันจะคล่องตัวเหมือนเดิมหรือเปล่า ปรากฏว่าการที่ได้มาสวมใส่ Adizero เนี่ยเบากว่าเดิม แล้วก็กระชับเข้าทรงกว่าเดิม แล้วก็เดินแม่นมาก
ตอนแรกมีความรู้สึกแบบ เอ๊ะทำไมเหมือนใส่ยากๆ เพราะว่ามันสวมยากอะแต่พอมันแบบเข้าไปได้ปุ๊บมันพอดี แล้วพอเดินรู้สึกแบบกระชับเลย แล้วก็ไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรแบบ
พอดีมาก
พอดีมาก
อยากให้มีโอกาสได้ไปลองสวมใส่ก่อนที่ Adidas Shop สาขาต่างๆนะครับผมว่าเหมาะกับรูปทรงเท้าท่านหรือเปล่า ใส่แล้วชอบ ใส่แล้วแบบ
ว้าว
รู้สึกดีกับแฟชั่น Adidas รองเท้าเขาหรือเปล่าอะไรเนี่ยครับผม
ก็สนุกมากค่ะ ได้เจอเพื่อนๆ แล้วก็คนรัก Adidas Golf นะคะ มากันเต็มไปหมดเลย แล้วก็ได้เจอพี่ๆ น้องๆ ที่มาเล่นกอล์ฟด้วยกันวันนี้ แล้วก็น้องๆ ทีมชาติก็สนุกค่ะวันนี้ ดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรม ขอบคุณทาง Adidas Golf Thailand มากๆ เลยนะคะ